สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโปรแกรม C Sharp กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เราลองไปดูกันเลยว่าโปรแกรมนี้จะมีหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
อย่างแรกเลยเราก็มีเงื่อนไขสำหรับโจทย์นี้
ก็คือว่าเอ่อเราจะสร้างโจทย์ขึ้นมาว่าป้อนอายุตรวจสอบว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ โดยเงื่อนไขที่กำหนดก็คือถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด เนี่ย จะได้ความจริงเป็นจริง ก็คือจะได้เป็นผู้ใหญ่ ประมวลผลออกมาคือจะได้เป็นผู้ใหญ่ คือ adult ส่วนถ้าประมวลเอ่อได้ความจริงเป็นเท็จก็คืออายุน้อยกว่า สิบแปด จะได้ความจริงเป็นเท็จก็คือจะได้เป็น child คือเด็กค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของโปรแกรมว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้กับโค้ด นี่ก็จะเป็นสำหรับการประมวลผลออกมาแล้ว
ถ้าเป็นจริงคือ true นะคะ ก็จะเราสมมติเราคีย์ข้อมูลตัวเลขไปว่าอายุ ยี่สิบ นะคะ ประมวลผลออกมาก็คือจะได้เป็น adult คือเป็นผู้ใหญ่ ส่วนอีกหน้าต่างหนึ่งก็คือ else นะคะ ถ้าสมมติเราใส่ประมวลผลใส่อายุไปประมาณ สิบห้า ปี เราตั้งเงื่อนไขไว้ว่าถ้าอายุน้อยกว่า สิบ สิบแปด
แปด
เนี่ย คือจะได้ความจริงเป็นเท็จก็คือจะได้ประมวลผลออกมาคือเป็นเด็ก
ก็คือชิลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาโปรแกรมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง อย่างแรกเลยเราก็ เอ่อ มาดูที่หน้าตาโปรแกรม คลิกที่ Microsoft Visual C Sharp ของเราก็ใช้เป็น Pro สองพันสิบ นะคะ อลองขยายดู คลิกที่ไฟล์นะคะ แล้วตามด้วย New Project เลือกที่ Empty Project ดับเบิลคลิกเข้าไปหรือกดโอเคก็ได้ค่ะ รอสักครู่ ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ คือ Project แล้วคลิกขวาเข้าไปค่ะ เลือกที่ Add เราเลือกที่ Class ค่ะ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาอีกทีนึง ให้เราเลือกที่ Code File Add เข้าไปค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไม่ค่อยชัดเอาเดี๋ยวให้ดู หน้าต่างเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเราลองมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เราก็เริ่มจากโปรแกรมก็คือ using system ค่ะ semicolon ก็คือ class ของเราใช้เป็น pro หนึ่ง ก็ปีกกาเปิด บรรทัดต่อมาก็คือ static void main แล้วก็เป็นปีกาเอ้ยไม่ใช่นะคะ วงเล็บปิด เปิดปิดค่ะ แล้วบรรทัดต่อมา ปีกกาเปิด ก็คือ float float นี่ก็คือเป็นการเก็บตัวเลขค่ะ float age age นี่คือเก็บอายุ ก็คืออายุนั่นเองค่ะ อ่า semicolon แล้วก็ต่อมาคือ console dot write dot write แล้วก็เป็นวงเล็บเปิด เครื่องหมายคำพูด enter เราให้ enter age ก็คือ เป็นการ เเขียนอายุลงไปค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด semicolon แล้วต่อมาคือ age เท่ากับ float dot อ่า float dot parse
Press
paste วงเล็บเปิด แล้วก็เป็น console dot read line อ่า dot read line I D นะคะ dot read line แล้วก็เป็นวงเล็บเปิดปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ semicolon นี่ก็คือการให้แสดงค่าของอายุออกมาค่ะ ต่อไปก็เป็น
การกำหนดเงื่อนไขนะคะ คือ if ก็คือเงื่อนไขที่เราจะกำหนดก็คืออายุนะคะ ที่บอกไปแล้วตั้งแต่แรกก็คืออายุ ถ้าอายุ อ่า เอ นี่ก็คืออายุนะคะ ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด อันนี้คือเงื่อนไขที่เราจะพิจารณานะคะ ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เงื่อนไขที่พิจารณา ก็จะได้ประมวลผลออกมาก็คือ เราก็ให้ เอ่อ เป็นจริง
ก็คือปีกกาเปิด อันนี้ก็ให้เป็นจริง ก็คือ console dot write dot write line แล้วก็เราให้คอมพิวเตอร์อ่าน ก็คือคอมพิวเตอร์ age is adult คือเป็นผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ถ้ามีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ก็จะเป็น adult ก็คือมีค่าความเป็นจริง ปิด semicolon อ่ะ แล้วก็ต้องปีกกาปิด
ปีกกาปิด
สำหรับการบล็อกสำหรับค่าของความเป็นจริงค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็น else else คือเป็นเท็จค่ะ S E นะคะ ไม่มี A ค่ะ อ่า ปีกกาเปิด ก็คือ อันนี้คือค่าของความเท็จนะคะ แล้วก็จะเป็น console dot write line แล้วก็เป็นวงเล็บเปิด หมายคำพูดคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ age is child นะคะ อันนี้คือถ้าน้อยกว่า สิบแปด ก็จะเป็น child คือเป็นเด็กนั่นเองค่ะ อย่าลืมเลยนะคะ semicolon นี่สำคัญที่สุด แล้วก็ปีกกาปิดสำหรับ else นี้ก็คือสำหรับข้อความที่เป็นเท็จค่ะ ต่อมาก็เป็น console dot read ค่ะ ก็คือเพื่อที่จะให้โปรแกรมได้อ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะทำให้การรันออกมาว่าเป็นอย่างไร เอ่อ ก็เป็นปีกกาปิดสำหรับเงื่อนไขนี้ค่ะ สำหรับโจทย์นี้ แล้วก็เป็นปีกกาปิดสำหรับคลาสนี้ค่ะ งั้นเราลองมาดูกันว่าจะรันออกมาเป็นลักษณะแบบใด อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เรารันออกมา ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ก็
สมมติอ่าลองกำหนดอายุประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ ลองดูซิว่าจะประมวลผลออกมาว่าอย่างไร คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาว่าได้เป็น adult คือเป็นผู้ใหญ่ตามที่เราได้กำหนดไว้
ค่ะ แล้วเราลองมาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เรากำหนดไว้ที่มันเป็นเท็จ
สมมติให้อายุประมาณ สิบสอง ก็คืออายุน้อยกว่า
อ่า
สิบแปด นั่นเอง ประมวลผลออกมาก็คือได้เป็นชิวคือเด็กค่ะ ตามที่เราได้กำหนดไว้
ค่ะ ค่ะสำหรับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น C Sharp ที่เราได้อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้จบลงแล้วค่ะ
เราสองคนขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ